คือวันจองเนี่ยเราจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย พอ วันรับรถมาตัวเปล่าได้เลยพรบประกันทะเบียนไม่ต้องมาจ่ายผมนะครับเอารถใหม่ป้ายแดงออกไปแล้วเนี่ยได้ป้ายขาวเนี่ยจะมีคืนเงินมัดจำป้ายแดง สองพันห้าร้อย ให้ลูกค้าอีกผู้ขับขี่รถยนต์ไฮบริดเนี่ยจะสะท้อนภาพลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งออกมาครับก็คือความรับผิดชอบต่อสังคม สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ
ครับกุ้งนะครับจากช่อง YouTube Toyota นภัสนะครับ
ครับวันนี้เราสองคนก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นของ New Corolla altis นะครับผมดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำทำยังไงนะครับผมจริงๆนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราทำโปรโมชั่นดาวศูนย์ไม่ค้ำของ altis นะครับลงช่องนะครับครั้งแรกเลยนะครับ
ดาวศูนย์ไม่ค้ำทำได้จริงเหรอครับพี่
ทำได้จริงๆครับ
ลูกค้าถามมาว่าต้องทำมีมีวิธีการทำยังไงได้บ้างหรือมันต้องใช้อะไรยังไง
อ๋อ ครับ
จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่โปรโมชั่นมาเพื่อเรียกลูกค้าให้มีความสนใจที่จะเข้ามาถามเรา
ครับ ถ้าเป็นหลายๆที่เนี่ยเรื่องของการทำโปรเรียกลูกค้าเนี่ยไม่แน่นะ
ครับ
แต่เป็นที่เราที่นี่เนี่ยคือเราทำจริงๆดาวศูนย์ไม่ค้ำทำจริงๆวันออกรถไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวนะครับประกันภัยพรบทะเบียนวันออกรถไม่ต้องจ่ายนะนะครับคือวันจองเนี่ยเราจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย พอนะครับแล้วพอจัดสัญญาไฟแนนซ์ผ่านวันรับรถมาตัวเปล่าได้เลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยครับพี่ทำได้จริงนะครับ
อย่างนั้นเลย ทำได้จริงๆแล้วแล้วเราส่งมอบรถแบบดาวศูนย์แบบนี้ดาวศูนย์บาทนะครับไปเยอะมากนะครับหลายคันมากแล้วก็มีรีวิวไว้ในช่องด้วยนะครับลองย้อนๆดูนะครับ
อ๋อ
พอรับรถออกไปเสร็จแล้วเนี่ยเอารถใหม่ป้ายแดงออกไปแล้วเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งสองเดือนได้ป้ายขาวเนี่ยจะมีคืนเงินมัดจำป้ายแดง สองพันห้าร้อย ที่จองมาในวันจองให้ลูกค้าอีก
บริษัทเราโอนเข้าลูกค้าโดยตรงนะครับ
ถูกต้องใช่ใช่ครับสรุปคือไม่ได้ใช้เงินออก
ไม่ต้องใช้เงินออกก็รับรถไปขับได้ครับ
ครับบาทเดียวก็ไม่ต้องจ่ายครับ
ไม่ต้องจ่ายครับ
ใช่ฮะคือส่วนใหญ่พนักงานขายเขาจะเรียกเก็บค่าประกันภัยนะครับบ้างค่าทะเบียนค่าพรบบ้างนะครับ
อยู่ที่เงื่อนไข
อ่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่ที่นะฮะแต่ของเราไม่เก็บพวกนี้นะ
อืม ครับ
พรบประกันทะเบียนไม่ต้องมาจ่ายผมนะครับนะฮะออกรถมาตัวเปล่าได้เลยนะ
ใช่ครับวางมัดจำสองพันห้า
นะครับ วางมัดจำสองพันห้าร้อยพอผมจะเอามาเป็นมัดจำป้ายแดงเฉยๆครับ
ครับไม่มีสำเนารถเก่า
ครับ
เป็นพนักงานบริษัทอย่างเดียว
ครับ
ศูนย์บาททำได้ไหมครับพี่
คือดาวศูนย์บาทเนี่ยมีวิธีทำอยู่สองวิธีครับวิธีแรกก็คือถ้าลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะ
ครับ
รับเงินเดือนผ่านบัญชี รายได้เป็นสองเท่านะครับสองเท่านะของค่างวดรถคันใหม่ นะครับแล้วก็อายุงานสามปีขึ้นไปนะครับถ้ากรณีเป็นพนักงาน
พนักงานบริษัทนะครับ
ใช่ถ้ากรณีเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยอายุงานปีเดียวนะครับ
อืม
รับเงินผ่านบัญชีเนี่ยมาเอารถอัลติสไปได้เลยครับดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำนะ
สองพันห้าครับวางจองวางมัดจำ
ครับ
รับรถออกไปวันรับรถไม่ต้องเตรียมเงินมา
ใช่ครับ
สองเดือนเปลี่ยนป้ายบริษัทโอนเงินสองพันห้าคืนนะครับ
ครับ ใช่ครับประมาณนั้น
ศูนย์บาทครับ
อ่าสุดยอดเนาะ อันนี้คือวิธีแรกนะครับออกดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้เลยนะครับ
ครับ แล้วในกรณีที่มีสำเนารถต้องทำไงบ้างครับพี่
วิธีที่สองใช่ไหมวิ่ธีที่สองเนี่ยถ้าลูกค้าเคยมีรถยนต์มาก่อนเนี่ยลูกค้าใช้สำเนาทะเบียนรถคันเก่านะครับเอามาแนบเรื่องทำดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้นะครับรถคันเก่าเนี่ยต้องมีผ่อนมาแล้วสามปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์แล้วนั่นเอง
ใช อืม
นะครับก็เอามาแค่สำเนาทะเบียนรถมาแนบได้เลยนะครับ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากครับคือผู้เช่าซื้อก็ต้องมีประวัติผ่อนสินค้าอยู่ใน
สินเชื่ออะไรก็ได้
อ่าคือลูกค้าต้องมีประวัติผ่อนสินค้า
อือหือ
ต้องมีก็ต้องมีเคยทำสินเชื่อมาก่อนนะครับ
อ่าฮะ ต้องให้ประวัติมีการเดินบ้าง
เอ่อ ใช่สมมุติถ้าลูกค้าซื้อรถคันเก่ามาเป็นเงินผ่อนอ่ะก็จบมีประวัติอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ครับ แล้วถ้าซื้อเป็นเงินสดแล้วมีเล่มมา
กรณีลูกค้าซื้อเป็นเงินสดเนี่ยลูกค้าก็จะมีแต่มีแต่เล่มมา
ใช่ครับ
ไม่มีประวัติเช่าซื้อนะครับ
ถูกต้องไม่มีประวัติเช่าซื้อ
ลูกค้าไปซื้อ มือถืออ่ะ ผ่อนมือถือสักเครื่องหนึ่งอย่างเงี้ยนี่ก็ได้ประวัติการเช่าซื้อแล้ว
อ๋อแบบนี้ก็ได้แล้วเหรอครับอืม
ได้หรือว่ามีผ่อนบัตรเครดิตนะครับหรือซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ถือว่ามีประวัติผ่อน
ครับ อืมก็คือได้เลยนะครับ
มีมีเครดิตแล้ว ใช่ก็มามาออกรถคันใหม่กับเรากับเราได้เลยนะครับแต่เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับคือต้องมีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดรถคันใหม่นะครับ
อืม ครับ ของค่างวด อืม
คำว่ารายได้สองเท่าเนี่ยหมายถึง สมมุติเรามี ค่างวดรถคันใหม่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วกันอ่ะ
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทค่างวดรถคันใหม่นะครับมีค่าผ่อนบ้าน ห้าพัน
ห้าพันเป็นหมื่นห้า
อ่า ใช่ครับลูกค้าต้องมีรายได้ทุกเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ขั้นต่ำถึงจะสามารถออกรถคันใหม่คันนี้ได้นะครับสองหมื่นห้าพัน
อืม
เอาไปหักค่าค่าผ่อนบ้านก่อนห้าพัน
ครับ
เหลือ สองหมื่น
ค่างวดรถสองเท่าครับ
อ่า สองหมื่น คือสองเท่าของค่างวดรถ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แต่คันนี้คันนี้ตัวท็อปสุดนะไม่ได้ค่างวด หนึ่งหมื่น นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> ตัวนี้ตัวท็อปสุดครับ
เอ่อ ใช่ครับคือถ้าสน
ตัวไฮ
สนใจ Altis เนี่ยเรามีให้เลือกหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้น แปดแสน กว่านะฮะยันตัวท็อปสุดล้านกว่าก็มีนะครับอย่างรถไฮบริดตัวนี้ก็น่าใช้นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับจุดเด่นของรถไฮบริดนะครับก็มีเรื่องของความประหยัดน้ำมัน
ครับ ครับ
ความทนทานนะฮะทันสมัยนะครับแล้วคุณกุ้งรู้ไหมว่าถ้าเกิดลูกค้าเลือกขับรถไฮบริดพวกนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีข้อหนึ่ง
ข้อดีข้อนั้นคืออะไรครับพี่
คนขับจะดูหล่อมากเพราะว่า
ดูไฮขึ้นไหมครับ
ดูไฮขึ้นเพราะว่า
<laughs>
ผู้ขับขี่รถยนต์ไฮบริดเนี่ยจะสะท้อนภาพลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งออกมาครับก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมมันมันเป็นรถที่ ตะวันตกหรือฝั่งยุโรปเนี่ยชอบมากนะรถไฮบริด
ครับ
นะครับแต่ถามผมในเมืองไทยเนี่ยผมว่ายังไม่ได้รับการยอมรับเท่าที่ควรเพราะว่าลูกค้ายังกลัวเรื่องของ
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ไฮบริดอยู่แต่จริงๆอะแบตเตอรี่ไฮบริดมันรับประกันทั้งสิบปีนะ
ใช่ครับ ใช่
ภายในสิบปีนี้มีอะไร
สิบปี
เออภายในสิบปีนี้มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยนะเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ
ใช่ครับดูแลให้
นะ ใช่เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้ฟรีนะแบตเตอรี่ไม่ต้องจ่ายค่าแบตเตอรี่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งรถยนต์ หนึ่งคันเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยใช้ไม่ถึงสิบปีหรอกบอกตรงๆใช่ไหม
เปลี่ยนอยู่แล้วครับยังไงต้องเปลี่ยนครับ
อืมนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งด้านนู้น หนึ่งจุดหก G Good
อ่าตัวนี้จะเป็นน้ำมันล้วนนะครับจะไม่ใช่ตัวไฮบริด
ตัวนี้เป็นใช่ตัวนี้เป็นน้ำมันล้วนแล้วเป็นรถรุ่นที่น่าใช้มาก
ใช่ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือฟังก์ชันมาครบหมด
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สองคือราคามันกำลังดีกำลังน่าโดนราคาตัวนี้มันอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เก้าพันใช่ครับ
นะครับจัดสัญญาไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะครับแล้วก็ค่างวดไม่สูงมาก
ใช
นะครับสำหรับรถรุ่น
่
หนึ่งพันหกร้อย จี ตัวนี้เนี่ยระบบไฟฟ้ามาครบ นะครับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย
อ่าฮะ
นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในมาครบ
ครบ
นะครับมีกุญแจระบบ Push Start
มีครับ
Smart Entry เป็นกุญแจอัจฉริยะด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็เรียกว่ามาครบไฟหน้าก็จะมี
ไฟหน้านี่ก็
อืมไฟหน้าก็หล่อนะนะครับก็เป็น
หล่อเลยครับหล่อ
all new ครับ all new มานะครับ
ออนิว
all new มา
กระจังหน้าก็โฉบเฉี่ยวก็ได้อยู่นะครับ
ใช่ตัว หนึ่งพันหกร้อย จี เนี่ยก็ดาวศูนย์ไม่ต้องทำได้เหมือนกันนะครับเงื่อนไขก็อย่างที่เมื่อครู่แจ้งไปนะครับก็คือมี
ครับ
รถคันเก่าเอาสำเนามาแนบ
ใช่ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัท
พนักงานบริษัท
รับเงินเดือนผ่านบัญชี
ทำบัญชีครับ
นะครับดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้เลย
ครับ
ตัวนี้นะครับราคารถ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำเนี่ยค่างวดอยู่หมื่นต้นๆนะนะครับ
สบายสบายครับพี่
เออสบายๆออกได้คืออัลติสเนี่ยผมต้องบอกก่อนเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับหนึ่งก็คือทนมาก
ขอบคุณมากครับพี่
ทนมากนะครับสองก็คือประหยัดน้ำมันนะ
ใช่ครับเปลี่ยนมัน
นะครับถ้าเป็นไฮบริดกินน้ำมันอยู่
ยี่สิบยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่สิบห้าครับ
อันนี้ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับประหยัดมากเลยแล้วก็ได้ความภูมิฐานด้วยนะฮะนะรถอัลติสเนี่ยสะท้อนความภูมิฐานของผู้ขับขี่ออกมาชัดเจนมาก
ครับ เป็นรถรถเก๋งขนาดกลางนะครับ
นะเป็นรถเก๋งขนาดกลางครับแล้วก็มีเรื่องของสมรรถนะ
ครับ
ตัวใหม่เนี่ยสมรรถนะการขับขี่ดีมากเลยนะนะครับเกาะถนน
ช่วงล่างดีมากครับ
แล้วก็นุ่มนวลนั่งสบาย
นุ่มนวลใช่ครับ
ที่เขาบอกเกาะถนนเพราะว่ามันเป็นช่วงล่างอิสระสี่ล้อด้วย
ใช่ครับ
นะน่าใช้มากเลยนะครับก็ยังไงฝากอัลติสนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม
ครับฝากมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
ครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับที่จะจองอัลติสนะครับดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกดอะไรก็ได้กดเข้ามาเยอะๆนะครับ ฝากติดตามช่องของเหลียงด้วยนะครับ Toyota พาทัวร์นะฮะแล้วก็ช่องของน้องกุ้งครับ
โตโยต้านภัทรนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ ครับผมรอชมของดีอีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดีอีพีถัดไป ตอนนี้สวัสดีครับ